ทัดทายวันอาทิตย์ตอนเที่ยง20นาทีมือนี่สืาเฮดคับแซนบิชพากกาดแก้วมะเขือเทศหอมใหญ่ไม่ใส่ก็ได้ชีส2แผ่นนะคะเบคอนแฟนชอบแบบไม่ติดมัน2อออันแล้วก็ใครอันนี้แล้วแล้วก็อันขนมปังปิ่ง3แผ่นมาเห็ดกันเลยเออ,อจริงสีสีายเห็นง่ายกลัวเนาะออโอเคชีสนะคะ ชีสชีสนะว่าละตัวลื้อียังลือมีอยังชีสละกันแล้วแต่จะวางนะคะผักก็ใส่ตามชอบอันนี้เจ๊ใส่ชีสผักกาดแก้วมะเขือเทศหอมใหญ่สองแผ่นใส่เหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นไข่าดาวนะไข่าดาวอันนี้ใส่ เบคอนง่ายๆแบบหนึ่งลืมอันหนึ่งอ่ะเนาะหืมบาลูบาลลืม,มเนี่ยซอสมะเขือเทศคือเยิ้แท้าปากุวดซอสมะเขือเทศกับมายองเนสนะคะ เนะอเนสน้อยมากตามชอบนะคะอันนี้ซอสมะเขือเทศนำแผ่นนีมากับุ๊แปแผ่นนีแล้วก็ขนมปังอีกหนึ่งแผน่น อันนี้ไม้เสียบมะเขือเทศเชอรี่ปักไว้สองมุมนะคะ oh. ปักเพื่อบให้ขนมปังมันเคลื่อน oh. เพราะว่ามันหนา oh. เป็นแซนด์วิชที่หนาพอสมควร s <S น้อใยญ่เข้าไปไมันโอ้ช่างมันเดี oh. ย๋ยวไม่สวย oh. ตักกันเลยค่ะ ไข่สุกเกินไปบ๊วยผู้มือนี่ลุ้นลุ้นสุกไปไหมไข่สุกนิดนึงไม่เป็นไรอันนี้นะคะไข่หน้าตาของแซนด์วิชโดยรวม อันนี้เป็นชิปขาดก็ได้อบขาดไม่ได้ทอดเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟชิ้นนี้ไม่สวย เอาใจนิดนึงวันหยุดเลิบเลิบเดี๋ยวของเจยออนี่เนื้อปลากระพงค่ะ okay,